สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองที่เคารพนะคะ และนักเรียนที่เรียนออนไลน์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องซากดึกดำบรรพ์กันนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะซากดึกดำบรรพ์คืออะไรก็คือซากของสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วนะคะแล้วเกิดการทับถมผุพังของหินนะคะ แล้วก็ซากเหล่านั้นก็กลายเป็นหิน ส่วนใหญ่ซากดึกดำบรรพ์นั้นจะเกิดในหินประเภทหินตะกอนนั่นเองนะคะเรามาดูกันนะคะ ซากดึกดำบรรพ์นะคะ ก็คือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นที่ตายแล้วแล้วถูกทับถมนะคะ ให้เป็นซากดึกดำบรรพ์นะคะ โดยจะทับถมในชั้นของหินตะกอนนะคะ ส่วนใหญ่ซากดึกดำบรรพ์นั้นที่เราพบก็จะพบหินในชั้นหินตะกอนเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็เราอาจจะพบเห็นในดินนะคะ ในหินภูเขาไฟด้วยก็ได้นะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะพบหิน ซากดึกดำบรรพ์ในหินชั้นตะกอนนะคะ หรือหินตะกอนนั่นแหละค่ะ แล้วก็ซากดึกดำบรรพ์ที่พบนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัตว์ที่อยู่ใต้ท้องทะเลนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ แต่ก็มีบางส่วนที่เป็นสัตว์ที่อยู่บนบกนะคะ เพราะว่าสัตว์ที่อยู่ใต้ท้องทะเลก็คือเกิดจากการที่อะไรคะ พวกดินพวกโคลนต่างๆ ทับถมจนกลายเป็นหิน ซากเหล่านั้นก็จะทับถมไปด้วยแล้วกลายเป็นหิน สัตว์ ในท้องทะเลก็จะมีลักษณะของอะไรคะ ของลักษณะของโครงสร้างที่ยังค่อนข้างที่สมบูรณ์นะคะ หรือเสียหายน้อยนะคะ เรามาดูต่อค่ะ ซากดึกดำบรรพ์นะคะ มันสามารถบอกอะไรได้บ้างหนึ่งกำหนดและระบุเวลาทางธรณีวิทยาได้นะคะ บอกอายุได้แน่นอนนะคะ เนื่องจากว่ามีการพัฒนาการทางโครงสร้างและรูปร่างอย่างรวดเร็ว มีความแตกต่างในแต่ละช่วงอายุอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ไทโลไบต์นะคะ ก็เป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะคะ ที่อยู่ใต้ทะเลหรือเรียกว่าสัตว์ทะเลนั่นแหละนะคะ พบที่ไหน พบที่เกาะตะรุเตาจังหวัดสตูลนะคะ แอมโมไนท์เหมือนกันก็เป็นสัตว์ทะเลชนิดหนึ่งนะคะ อยู่ในกลุ่มของปลาหมึกคล้ายๆกับหอยนะคะขดเป็นวง อันนี้ก็พบในท้องทะเลเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะตัวนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ เป็นสัตว์ทะเลชนิดหนึ่งนะคะ รูปร่างมันคล้ายกับหอยนะคะ ตัวนี้นะคะ มีสองฝา และตัวนี้ค่ะฟิวซูรินิกนะคะ พบที่เพชรบูรณ์นะคะ คล้ายๆกับข้าวจึงเรียกว่าคดข้าวสาร แต่ก็จัดว่าเป็นสัตว์ทะเลชนิดหนึ่งเช่นเดียวกัน แกรมโตไลซ์นะคะเป็นสัตว์ทะเลชนิดหนึ่งเหมือนกันพบที่จังหวัดสตูลนะคะนี่ก็กลายเป็นหินแล้วนะคะหรือแม้แต่ไครนอยเป็นพืชที่อยู่ใต้ทะเลชนิดหนึ่งนะคะ เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งค่ะรูปร่างคล้ายพืชนะคะนี่ค่ะตัวนี้นะคะอันนี้คือรูปร่างที่แท้จริงหลังจากที่เกิดจากการทับถมผุพังของตะกอนนะคะของดินของโคลนต่างๆนะคะจนกลายเป็นหินก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะเป็นการกลายเป็นหินนะคะนี่รูปร่างของไครนอยนะคะซากดึกดำบรรพ์ของไครนอยนั่นเอง ทีนี้เรามาดูต่อปัจจัยที่ทำให้เกิด ซากดึกดำบรรพ์จะมี2ปัจจัยหลักๆก็คือ1โครงร่างส่วนที่เป็นของแข็งนะคะอย่างเช่นพวกเปลือกฟันหรือเนื้อไม้ที่ยังสามารถคงสภาพได้เราก็จะพบเห็นลักษณะนี้นะคะ หรือกระบวนการเก็บรักษากระบวนการเก็บรักษามันมีหลายกระบวนการเรามาดูนะคะ อย่างเช่นนะคะการระเหยแห้งนะคะ อันนี้ก็สามารถเก็บรักษาได้เหมือนกันหรือเขาเรียกว่ากระบวนการ ทางกระบวนการ carbonization นะคะแบบนี้ก็สามารถเก็บรักษาซากดึกดำบรรพ์ได้เหมือนกันนะคะ หรือกระบวนการแช่แข็งนะคะอันนี้แช่แข็งของแมนมอสแช่แข็งของงูนะคะงูตัวนี้อายุ 67 ล้านปีแล้วนะคะก็สามารถเก็บรักษาแล้วก็ศึกษาได้กระบวนการดองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็รักษาคงสภาพของสัตว์ที่เราต้องการศึกษาได้เช่นเดียวกัน อันนี้มัมมี่นะคะ มัมมี่อันนี้เป็นลิงนะคะมัมมี่ของฝูงวานแล้วมัมมี่มนุษย์ และลักษณะของการเกิดซากดึกดำบรรพ์นะคะหรือร่องรอยของซากดึกดำบรรพ์จะมีรูปแบบหลายรูปแบบอย่างเช่นแบบหล่อนะคะหรือแบบพิมพ์หรือเขาเรียกว่าส่วนที่เว้าลงไปนะคะอันนี้ก็คือเป็นร่องรอยนะคะเป็นเว้าลงไปนะคะ อันนี้ก็คือเว้าเป็นรูปหอยนะคะก็คือซากดึกดำบรรพ์หอยนั่นเองร่องรอยของมันร่องรอยแบบรูปหล่อหรือเป็นรูปพิมพ์ที่เป็นนูนขึ้นมานะคะตามรูปนี้ หรือร่องรอยที่เป็นรอยเท้าหรือรอยรากตัวนี้นะคะเนี่ยรอยเท้า รอยเท้าไดโนเสาร์แบบนี้นะคะ หรือร่องรอยแบบโคโปไลซ์ก็คือจากอะไรคะจากสิ่งมีชีวิตที่ขับถ่ายออกมานะคะอย่างนี้เนาะก็สามารถศึกษาได้ว่าสัตว์เหล่านั้น มีลักษณะการกินเป็นยังไงได้เช่นเดียวกัน หรือแม้แต่กระทั่ง หินชนิดหนึ่งที่สัตว์กินเข้าไปแล้วขับถ่ายออกมาก็อันนี้ก็นำมาศึกษาได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือร่องรอยอื่นๆอย่างเช่นสัตว์ที่ไป สัตว์ที่ไปอาศัยอยู่ในพื้นที่ต่างๆนะคะแล้วก็ตายลงไปก็จะเกิดร่องรอยแบบนี้อย่างเช่นงูนะคะหนอนนะคะหรือหอยที่เข้าไปอยู่ในพื้นที่ต่างๆแล้วตายนะคะมันก็จะประทับรอยไว้แบบนี้ก็สามารถศึกษาได้เช่นเดียวกัน เรามาดู ซากดึกดำบรรพ์ประเภทไดโนเสาร์ที่พบในประเทศไทยของเราส่วนใหญ่พบในภาคอีสานนะคะหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราพบในชั้นหินแล้วก็พบในหินนะคะหินทรายกับหินทรายแป้งนะคะก็คืออยู่ในหินประเภทหินตะกอนนั่นแหละค่ะมีอายุประมาณ200ถึง100ล้านปีอย่างเช่น ไดโนเสาร์ทอไดโนเสาร์ตัวนี้นะคะ ไดโนเสาร์ซอโรพอส โซโลพอสนะคะตัวนี้ก็พบที่ภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะคะ ไดโนเสาร์ สมาย สยามโมโทลัสนัสนะคะอีสานแอนซิสก็เช่นเดียวกันพบที่ขอนแก่นเหมือนกันนี่นะคะอันนี้คือซากของเขานะคะนี่คือรูปร่างที่จำลอง กินรีมินมัสนะคะพบที่ขอนแก่นเหมือนกันอันนี้ก็คือจำลองรูปร่างของเขานะคะอันนี้คือซากดึกดำบรรพ์ของเขาที่พบที่อะไรคะอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นหรือแม้แต่อีสานโนซอรัสนะคะตัวนี้นะคะ อีสานโนซอรัสเนี่ยพบที่ชัยภูมินะคะ ราชสีมาซอรัสก็เช่นเดียวกันพบที่จังหวัดนครศรีราช จังหวัดอะไรคะนครราชสีมาหรือโคราชของเรานั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูประโยชน์แน่นอนประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์เราจะสามารถทราบได้เรื่องอะไรทำให้เราทราบว่าหลังจากโลกของเราได้กำเนิดขึ้นเมื่อ 4,600 ล้านปีนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างวิวัฒนาการอะไรบ้าง ที่มีการซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเราสามารถศึกษาได้วิวัฒนาการของการเกิดของมนุษย์ได้ ทราบถึงหลักฐานการศึกษาสภาพแวดล้อมต่างๆนะคะสภาพแวดล้อมสภาพภูมิประเทศของสมัยโบราณนะคะ บอกถึงเรื่องธรณีวิทยานะคะต่างๆได้เช่นเดียวกันเรื่องดิน หรือแม้แต่กระทั่งเป็นข้อมูลศึกษาความสัมพันธ์เกี่ยวกับหินชั้นหินต่างๆนะคะ ก็สามารถศึกษาได้เช่นเดียวกันเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆหลังจากที่ครูส่งคลิปวิดีโอให้แล้วเด็กๆอย่าลืมทำการบ้านส่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูพิษขออนุญาตลาไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ